สวัสดีครับอาจารย์เจมส์ แปด จี เลขชีวิตดี แปด อย่าง วันนี้เรามาเจอกันในวันดีๆ ของผู้ที่คุณมีที่เรามีทาง คุณไม่มีที่เราก็มีทางนะครับ อาจารย์เจมส์มีเลขรหัสชีวิตของคำตอบที่ใช่คำถามที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นมีความสำเร็จสำเร็จในเรื่องของผู้ซื้อผู้ขายอสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับอาจารย์เจมมีเลขหลายร้อยล้านล้านเลขหมายนะครับที่เป็นรหัสชีวิตของเรื่องอสังหาริมทรัพย์ วันนี้ครับผู้ที่มีบ้านเลขที่หรือที่ทำงาน หกสิบเก้า บ้านเลขที่นี้หรือเลขนี้นะครับคือเป็นเลขแห่งฝันเฟื่องครับฝันเฟื่องคือบ้านเลขที่นี้นะครับหรือว่าเลขนี้เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเป็นเลขเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเราจะต้องหมั่นทำความดีแล้วก็หมั่นอธิษฐานสักการะต่างๆของเจ้าที่เจ้าทางนั่นเองนะครับบ้านนี้นะครับเป็นบ้านของการโรแมนติกอย่างมากมายเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้ในเรื่องของความรักนะครับจะเป็นความรักที่ซับซ้อนกว่าชาวบ้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะทำงานกับคนที่บ้านเลขที่นี้หรือว่าคนที่อยู่บ้านเลขที่หกสิบเก้านี้นะครับก็คือเป็นคนช่างคิดช่างฝันมีความคิดที่ดีนั่นเองแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่บ้านเลขที่หกสิบเก้าต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเกิดที่ที่ตรงนี้นะครับจะทำให้เกิดการครอบครองควบคุมและก็ครอบงำในตัวคุณนั่นเองฉะนั้นนะครับคุณจะต้องเป็นคนที่มีความแข็งแรงเข้มแข็งได้อย่างเต็มที่นั่นเองสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์และก็ผู้ที่เกิดราหูและวันพุธนั่นเองคุณจะได้รับสิ่งนั้นทันทีถ้าเป็นเลขหกสิบเก้าครับวันนี้นะครับอาจารย์เจมีณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภซึ่งพญานาคเก้าเศียรสามพิภพจะเป็นผู้ที่มอบสิ่งสิ่งนั้นเปิดขุมสมบัติให้กับคุณครับณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภจตุรทิศท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นแห่งคลังสมบัติที่จะมอบสิ่งสิ่งนั้นให้กับคุณทันทีของคนบ้านเลขที่หกสิบเก้านะครับและก็ณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภพญาครุฑจักรพรรดิราชาโชคเจ็ดเก้าแปดหกห้าเป็นผู้ที่จะมีความมั่งคั่งมั่งมีมั่นคงร่ำรวยเหนี่ยวนำสิ่งที่เป็นนวมิงมงคลและก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเราในคนวันที่หกสิบเก้าเลขที่หกสิบเก้านั่นเองครับวันนี้นะครับเป็นวันแห่งความยิ่งใหญ่เป็นวันแห่งการที่เราจะมีนวมิงมงคลทั้งสามสิบแปดฉะนั้นนะครับอาจารย์เจมส์อยากให้ทุกๆคนนะครับได้รับสิ่งสิ่งนั้นทันทีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งแปดอย่างนี้เป็นแรงภายนอกจะทำให้เกิดความมั่งคั่งมั่งมีมั่นคงและก็ร่ำรวยนั่นเองวันนี้อาจารย์เจมส์ แปด จี เลขชีวิตดีแปดอย่างครับ
สวัสดีค่ะ แพน Winner Estate Professional Consult ด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ค่ะ จากหลายๆสัปดาห์นะคะ ที่เราได้เรียนรู้เคล็ดลับกันมาในด้านของอสังหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายนะคะ หรือว่าในมุมมองของนายหน้านะคะ หรือที่ปรึกษาการขายว่าจะช่วยท่านได้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะต้องเรียกได้ว่าเอ่อเกร็ดความรู้ต่างๆที่เราได้แบ่งปันกันมาในสัปดาห์ก่อนๆนะคะ ต้องเรียกว่าถ้ามองเป็นก็จะเห็นโอกาสนะคะ หากเรามีวัตถุประสงค์ในการซื้อหรือขายนะคะ การที่เรามีคำถามที่ใช่นะคะ เราก็จะได้คำตอบที่ใช่ในการที่จะสร้างผลลัพธ์หรือทำให้วัตถุประสงค์นั้นบรรลุเป้าหมายนะคะค่ะ และนะคะหากท่านนะคะไม่รู้ว่าจะถามอะไรเพื่อให้ได้คำตอบที่ต้องการนะคะนายหน้าหรือที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะสามารถช่วยท่านแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วและในส่วนของการเป็นที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์นะคะ อย่างที่บอกนะคะ หากท่านมีที่ปรึกษาด้านอสังหาที่เป็นมืออาชีพนะคะ นอกจากท่านจะซื้อจะขายแล้วนะคะ หากท่านมีเงินจำนวนหนึ่งนะคะ ท่านยังสามารถนำมาลงทุนในด้านของอสังหาได้ทำให้เงินต่อเงินและงอกเงยขึ้นไปอีกนะคะ เรียกว่าการมีที่ปรึกษาด้านอสังหาจะทำให้ท่าน เติบโตนะคะ ทั้ง ในส่วนของเรียกว่ารายได้ด้วยนะคะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับแพนเองนะคะก็อยู่บริษัท Winner Estate นะคะ ท่านที่อยากเรียนรู้ในเรื่องของทักษะการเป็นนายหน้าอสังหา ก็สามารถเข้ามาอบรมที่บริษัท Winner Estate ได้เช่นกันนะคะ คุณมีที่เรามีทาง คุณไม่มีที่ไม่มีทาง เรามีวิธีการให้ค่ะ ท่านที่ต้องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ หรือว่าขนาดเล็กนะคะ สามารถติดต่อนะคะ มาตามข้อมูลด้านล่างนี้นะคะ เรามีทีมงานนะคะมากกว่า ห้าร้อย คนนะคะในบริษัทที่จะสามารถช่วยดูแลการขายให้กับท่านนะคะ ต้องเรียกว่า ถ้าอยากจะมีที่ปรึกษาด้านอสังหาต้องใช้ที่ปรึกษามืออาชีพอย่างเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ